สาเหตุที่โลกเราร้อนขึ้นจนเสี่ยงเลยเส้นตาย หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส ตอนนี้ก็เรียกว่าเอาไม่อยู่กันแล้ว สะท้อนผ่านผลการศึกษาใหม่ของนักวิทยาศาสตร์จากสหรัฐและหลายชาติของยุโรปส่วนหนึ่งที่เปิดเผยว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจำนวนมหาศาลของมนุษยชาติได้ทำให้ชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์เนี่ยซึ่งอยู่ที่ระดับความสูง ยี่สิบ เมตรเหนือพื้นโลกเนี่ยกำลังหดตัวบางลงถึง สี่ร้อย เมตร ตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และจะบางลงอีกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรภายในปีคศ สองพันแปดสิบ หรืออีก ห้าสิบเก้า ปีข้างหน้า หากมนุษย์นั้นยังไม่ลดปริมาณในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยเฉพาะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อย่างจริงจัง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยถ้าอุณหภูมิเลยจากจุดนี้ก็จะเกิดความเสี่ยงจากภัยแล้ง ไฟป่า น้ำท่วม แล้วก็การขาดแคลนอาหารจะเพิ่มขึ้นอย่างมากต่อไป และถ้าทุกคนนั้นยังคงนิ่งเฉย และปล่อยก๊าซเรือนกระจก โลกก็จะไม่คุ้มครองเราอีกต่อไป และนี่คือภาวะโลกโลกร้อนนะครับ เหตุเกิดจากชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์กำลังหดตัวบางลงถึง สี่ร้อย เมตร ก็จะทำให้แสงอาทิตย์ความร้อนเนี่ยสามารถเข้าถึงโลกได้มากขึ้น เพราะว่าชั้นบรรยากาศที่คอยป้องกันความร้อนให้กับมนุษย์เรานั้น มันบางลงมันน้อยลง เจอความร้อนที่ไรก็ทำให้รู้สึกมันร้อนขึ้นมากกว่าปีที่แล้ว ร้อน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 เป็นบ้า ขอบคุณข้อมูลจากเพจเจี๊ยก Animal Foundation Stratosphere